มันจะท้องเสียเลยนะ
เอ้า แพลวอะ
จ้ะ
เอ้า
สบายดีนะ
บายดี
จ้าเอา
อยู่
ทำงานอยู่นี่เหรอ
ตั้งนานใช่ครับ
อ๋อ
มาเปิดร้าน ทำรถซ่อมยางอยู่นี่
อ๋อเป็นไงบ้างสบายดี
อืม โคตรดีใจเลยโอ้ไปไงมาไงถึงมาแถวนี้อะไรยังไง
ไปงานแต่วันนี้ไปงานวันนี้มาธุระแถว
ออกไปงาน
อะไรฟิวเจอร์เออเออรัชโยธิน
รัชโยธินแล้วครับ
ใช่แล้ววันนี้ก็มีงานอยู่อ่าอะไรวะ อยุธยาก็กำลังจะไป
โอ้ดีใจแท้
<laughs> จ้า
กี่ปีไม่ได้เจอกันวะเดี๋ยวนะ สิบสิบห้าสิบหกปี
อือฮึ
ตั้งแต่จบ
ใช่นานมากนานมาก เออ
ออกมากับน้องเหรอครับ
บังเอิญเจอกัน
พูดคำนี้กับกูอย่างนี้นะ
ใช่ค่ะ
อ๋อน้องน้องในวงใช่ไหมครับโอ้ดีใจแท้ มันไม่สนิทกันเลยเหรอยังใช้เบอร์เดิมอยู่ไหม
<laughs> ถ้าเปลี่ยนเบอร์ละ
เปลี่ยนแล้วเหรอครับ
ค่ะเปลี่ยนละ
ยังมีเบอร์เขาอยู่ไหมโทรหาได้ไหมล่ะ มีเบอร์ไหมครับ
อ๋อ นี่มีจ้ะเดี๋ยว
อ๋อ
กดเลยก็ได้
เอาไลน์เลยไหมล่ะ นี่ต่อของผมเนาะ
เออ
ดีใจ
โอเคเดี๋ยวเจอกันนะ
ทักหาเด้อ
จ้าโอเค นี่ค่ะ
ขอบคุณครับ ไปไหนต่อ
ไปแล้วจ้ะไปเนี่ย
อ๋อ
ไปแล้ว
เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ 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 เอ๊ะ
อะไร เป็นเกา หรอ อะไร
A few moments later.
แล้วคือเมื่อกี้แบบรู้รู้รู้จักเขาเหรอ
เพื่อนเก่าสมัยเรียน
ไม่ไม่ใช่ โอ้โห
มันแบบมันไม่ได้เจอกันนานมากสมัยเรียนอะใช่ป่ะ
ไม่อะแต่ทำเป็นแบบ มันเป็นไปไม่เขาเป็นไปไม่ได้ที่จะแบบไม่รู้จักแบบเราแบบทำงานตรงนี้กันนะถ้าติดตามอ่ะ แสดงว่าเขาก็ ใช่เหรอ
อะไรใช่เลย
น้องในวงเหรอโอ้โหแต่งชุดคู่ขนาดนี้ เนี่ยชุดอยู่ขนาดนี้น้องในวงจ้ะเป็นช่างทำผมมั้ง
ก็จะให้ตอบว่ายังไงแล้ว
จะพูดอยู่แล้วเมื่อกี้แล้วแบบโอ้พี่ครับดูแค่ชุดคู่ดีกว่า
โอ้โห
มาแบบ เบอร์ใช่เบอร์เดิมมันไม่ใช่แต่แต่คือที่ไม่ออกอาการเพราะรู้ว่าอ่ารู้ว่าเนี่ย ยังไงเป็นคนยังไงรู้อยู่แล้ว แต่เราก็ต้องเออ
อืม
save ตัวเองคือคนเราไม่รู้ว่าใครอะไรนึกออกปะ
ก็เพื่อนเก่า
เพื่อนแต่เราไม่รู้ว่าเอาเพื่อนตั้งแต่สมัยไหนแล้วตอนนี้เขาเป็นอะไรยังไงรู้ว่าคำว่าเพื่อน ไม่ได้อะไร แต่
หึงเหรอ
ไม่ไม่ไม่ได้
เอาจริงๆหึงปะ หวงปะเวลาที่ผู้ชายมาคุยใครก็ตามแบบเป็นผู้ชายที่เข้ามาคุยอะไรเงี้ย หวงปะ
ลำพังแค่ add เฟซมาก็บอกแล้วว่าอย่าเพิ่งไปรับแต่นี่มาแบบนี้ไม่รู้ว่าเป็นเพื่อนหรือเป็นอะไรหรอกแต่ มันก็
จะไปรับได้ไงมีผู้ชาย
เออ
add มานี่แอบดูโทรศัพท์แล้วก็ไปกด
ไม่มีไม่เคย
กดยกเลิกอ่ะ no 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 นี่
ก็ อ่า
อันนี้ไม่มีอะไรจะปะอะไร เพื่อนสมัยเรียนเขามาทักทายเฉยๆเผื่อเขามีงงมีงานเขาก็ add ไลน์เป็นเรื่องปกติปะ
ไม่มี
เผื่อเขามีงานจ้างอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีเพื่อนจะไปจ้างทำอะไร
เผื่อไปจ้างไปคอนเสิร์ตไปงาน
พอทุกครั้งเห็นเพื่อนก็คือแบบ ไม่รู้ดิแล้วแต่
えええええ。
ห่วงใช่ไหมล่ะ
ใช่จบ
ห่วงใช่ไหมล่ะ
ใช่ใช่ใช่
ห่วงใช่ไหมล่ะ ใช่